เดี๋ยวพี่น้องขี่นำก้นกันมาจั่งซี้เด้บ่ได้ถิ้มได้ปากันไปไสเด้อล่ะนะแม่ ใช่ไหมแม่นี่ไง
ใช่
เออ
เนี่ยรถตู้แล้ว ไปนำกันจั่งซี้ล่ะมื้ออื่นก็
มื้อก็ไปพักบ้านเนาะ
กลับบ้านไปพักบ้าน
ไปนำกันจั่งซี้แหละ คือบางคนก็ไม่เห็นแม่ขึ้นรถก็สิว่า เอาแม่นี่แม่ติ๋มคือบ่ได้ไปนำรถตู้จั่งซั้นจั่งซี้ไปทัวร์ลงพ่อเอกแม่หน่อยอีกอย่าไปว่าเพิ่น คือแบ่งของอยู่เทิงรถตู้ก็แบ่งของลงมานี่
ของบางส่วนแม่ติ๋มก็อยู่เทิงรถตู้ก็มีจ้ะ
มัน ของบางส่วนเทิงรถตู้ก็มี
มีเหมือนกัน อยู่กินนำกันมื้อสิมาก็มื้อสิมาบ้านก็ไปกินข้าวกินหยังแล้วก็ค่อยมา
นี่แหละ เออ นี่แหละก็ขี่นำก้นกันไปจั่งซี้ล่ะบ่ได้ถิ้มได้ปาได้กันเลยนะ
นี่ไปนำกันคือเก่าบ่ได้ปะ
ก็มีแต่มื้อนั้นที่พากันกลับบ้านที่แม่ติ๋มกลับบ้านนั่นล่ะ
ห่าลางเทื่อแบบหิ้วของหิ้วหยังมันก็มาลุงตุงนางแม่ติ๋มก็ฟ้าวหั้นนะเพราะว่าแม่ก็เริ่มแบบ
อืม
เริ่มแต่งหน้าก่อนหมู่เนาะเพราะว่าอุ๋งอิ๋งนี่แต่งทีหลังแม่เดะ
อืม
อุ๋งอิ๋งนี่แต่งทีหลังแม่เพราะว่าแม่ ต้องฟ้าวแต่งก่อนห่าลางมื้อก็รำก่อนจั่งซี้
อืมลางเทื่อรำก่อนหนึ่งฉากนี่ก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อน
แม่ก็ต้อง เพิ่นถือซอยอยู่พี่น้องบ่แม่นเพิ่นถือบ่ซอย เพิ่นถือซอยอยู่ห่าลางเทื่อแม่ติ๋มก็ฟ้าวหอบของมาลุงตุงนางฟ้าวมาแต่งหน้า บางครั้งเราเล่นอยู่ เราเล่นในอำเภอจั่งซี้เราต้องรำเรียกน้ำย่อยก่อนหนึ่งฉาก
แม่น
เป็นฉากพ่อพญาแม่พญาที่ออกพร้อมกัน แม่ติ๋มก็เลยแบบ ต้องฟ้าวนะฟ้าวขนของเจ้าของลงก่อน
ฟ้าวแต่งก่อนฟ้าวขนของเจ้าของลงฟ้าวไปแต่งก่อนจั่งซี้แหมพี่น้อง
ฟ้าวเอาของฟ้าวเอาอุปกรณ์เจ้าของลงก่อนซึ่งบ่ได้ท่าพ่อเอกบ่ได้ท่าแม่น้อยว่าต้องให้เพิ่นขนซอย เพิ่นสิซอยอยู่ เพิ่นก็ยากเพราะเพิ่นหั้นล่ะไป
ก็ต่างคนต่างมีหน้าที่ทำนั่นแหละ
ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่เรารู้หน้าที่เราเฮ็ดจั่งใดก็ได้ที่เราสิทันฉาก แม่ก็บ่อยาก ให้ เสียงานหั้นนะถ้าเราเสียฉากหนึ่งคือเราเสียเซลล์เลยว่า เป็นหยังคือจั่งเราคือมาบ่ทันจั่งซี้แต่งหน้าบ่ทันหมู่มันก็ยังเสียใจอยู่เดะพี่น้อง แม่ติ๋มก็ต้องกุลีกุจอมีมื้อหนึ่งแม่ติ๋มบ่ทันเพราะว่า
อืม
รถมันติด
รถติดเลยว่าจ้ะ
แล้วก็ตีรถมาจากกรุงเทพ ซึ่ง ถามบ่ว่าแม่ติ๋มเสียใจบ่เสียใจมากในฉากนั้นน่ะ ขนาดว่าถามว่าฉากหนึ่งสำคัญบ่สำคัญหมด แต่ว่าถ้าถามว่าบ่สำคัญก็คือบ่สำคัญแต่ว่ามันสำคัญสำหรับจิตวิญญาณสำหรับนักแสดงอะนะ ในฉากที่ว่าพ่อแม่แม่ออกไปพร้อมกันฉากพ่อพญาแม่พญาฉากตัวโปน่ะออกพร้อมกัน แม่ติ๋มบ่ทันอยู่มื้อหนึ่งแม่ติ๋มรู้สึกเสียใจแรงมื้อนั้น เสียใจแรงแบบว่าป๊าดคือจั่งพลาดได้จั่งซี้ ขนาดว่าขาลามาสายแม่ติ๋มยัง ยากสำหรับคนคนนี้ที่สิขาดลามาสาย นอกจากซะว่าสิล้มหมอนนอนเสื่ออีหลี
นอกจากจะป่วยไม่ไหวจริงๆนะ
คือลุกบ่ได้อีหลี ค่อยสิได้ขาด แล้วก็เป็นคนที่แบบรับผิดชอบงานได้ดีเยี่ยมอยากเป็นตัวอย่างให้ลูกๆเนาะอยากเป็นตัวอย่างให้นักแสดงผู้อยู่รุ่นหลังหมอลำสมัยก่อนสมัยเก่าเหมือนกับหมอลำใหญ่เหมือนกับที่แม่ติ๋มเคยอยู่มาถ้ามาสาวน้อยหมอลำใหญ่หมอลำใหญ่คือกันเอาจิตวิทยาจากหมอลำขอนแก่นมาใส่ในตรงเนี่ยมันก็เลยใจเนี่ยมันก็เลยบ่ขาดลามาสายเพราะว่ามันมีจิตสำนึกมันเป็นจิตใต้สำนึกจริงๆที่ว่าเป็นหยังแม่ติ๋มจังบ่ได้ขาดลามาสายอยากทำให้ลูกๆเห็นว่านี่แหละคือเป็นนักแสดงตัวจริงจากตะกี้ตะกอนเคยอยู่กับแม่นกมาเนาะโอ้ยมึงป่วยได้มึงไข้ได้แต่มึงห้ามตายตายค่อยบ่ได้ลำเป็นจั่งซั้นเราสิใช้คำนี้เลยเราสิใช้กฎเหล็กเลยจริงๆ
อืม
ป่วยได้ไข้ได้แต่
เด็กรถตู้
มึงขาดได้มึงขาดบ่ได้มึงลาบ่ได้แต่มึงห้ามตายด้วยนี่แหละนี่แหละ
<laughs> มาจับ
นี่ไงรถตู้
คันจั่งซี้เนาะแม่ติ๋มก็นั่งคันนี้ยามนอนยามเหยียดแอวเหยียดหยังก็สิได้เต็มที่เด็กน้อยหมอนอิงน้องภูมิลิงน้อยก็สิได้เหยียดเบาะยาวเต็มที่ก็ได้นอนได้สะดวกสบาย
แม่น เฮา ก็อยากให้
ไหนจะของไหนจะหยังอีกพี่น้องได้ขดขากันอยู่
เฮาก็อยากให้ลูกพักผ่อนเนาะเขาก็เฮ็ดงานคือกันลูกๆเขาก็เฮ็ดงานคือกันคิดพ้อยามเจ้าของแบบถ้าได้เหยียดแขนเหยียดขาโอ้มันมีแรงขามีแรง
ก็สิมีแรงเลย ก็สินอนขดขาอยู่จั่งซี้ก็โอ๊ย
แม่น ถามว่าเอ้าตะกี้เจ้าคืออยู่ได้จั่งซี้นะเดี๋ยวนี้คือจั่งสิอยู่บ่ได้อยู่ได้คือเก่าพี่น้องแม่นให้ติ๋ม
อยู่ได้อยู่แต่ว่าย้านเด็กน้อยมันบ่สบาย
ให้แม่ติ๋มไปขึ้นรถตู้ ย้านลูกบ่สบายแต่ว่าก็ส่ำไปนำกันคือเก่านั่นนี่ขี่นำก้นกันไปนี่พักก็พักอยู่หม้องเดียวกันเหมือนเดิมทุกอย่างนั่นแหละฮักกันแพงกันคือเก่ากินข้าวนำกันคือเก่ามื้ออื่นก็สิไปศรีสะเกษนำกันคือเก่าเนาะเอาเป็นว่าแม่ติ๋ม
เคลียร์เนาะ
เคลียร์ใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะเข้าใจแม่ติ๋มเด้อ
แม่ติ๋มพ่อเอกแม่หน่อยน่ะบ่ได้เป็นอิหยังกันเด้พี่น้อง
ขอบคุณหลายๆก็ขอบคุณหลายๆสำหรับความห่วงใยสำหรับความรู้สึกดีๆที่มีให้แม่ติ๋มเนาะเพิ่นอาจสิเข้าใจผิดกันน่ะนะแม่ติ๋มก็ต้อมใจมาใส่กันล่ะพี่น้อง FC ก็ให้ฮักกันแพงกันฮักอีหล่าน้อยฮักบ่ต้องฮักหลายดอกฮักน้อยๆแต่ว่าฮักโดนๆฮักตลอดไป
แต่ว่าทีมงานเราน่ะมันบ่ได้เป็นหยังกัน
แม่นทีมงาน
<laughs> พี่น้องอย่าไปคิดหลาย
คือทีมงานทุกคนนั่นแหละองค์กรเหมือนองค์กรนั่นแหละองค์กรก็
อย่าไปคิดมาก
องค์กรก็บ่ได้เป็นหยังกัน ถือกันดี ฮักแพงกันดี ยิ่งตอนนี้ยิ่งมื้อแลงนี่อาจารย์อำนวยเนาะ อำนวยปฐมเพิ่นสิมาเปิดเพจให้ ซึ่งเป็นเพจสาวน้อย เป็นองค์กรเดียวกัน ทุกคนจะมีเพจแล้ว แม่ติ๋มก็จะมีเพจ แล้วก็ถ้าหากว่าแม่ติ๋มมีเพจก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเนาะ สิมีเพจแล้วดีใจบักคักเด้ มียูทูบเป็นช่องของเจ้าของ แล้วก็สิมีเพจอีก ทุกคนจะมีเพจเหมือนกันเลย เหมือนเป็นเพจเป็นหยัง จั่งลงคลิปลงหยังก็จะมีเพจแล้ว ลงไปในเพจนำพร้อม เบิ่งได้เทิงเพจ เบิ่งได้เทิงช่องยูทูบเนาะ คิดดีทำดีก็บารมีเกิดคือว่านั่นล่ะพี่น้อง คันแม่ติ๋มได้ผิดกับคนนั่นหลายเติบ แม่เป็นคนคิดดีเด้ เป็นเหมือนพี่น้องแหละ พี่น้องก็คิดดี แต่ว่าผู้ลางคนก็อาจจะคิดเข้าใจผิดจั่งซี้นะ แม่ติ๋มก็บ่ได้โทษเพิ่นดอก แต่ว่าอันนี้แม่ติ๋มขอชี้แจงเนาะ จบประเด็นดราม่าแล้วนะคะ ฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน ไปพุ้นกินปลา มาพี้กินข้าว ตั๋ว พี่น้องอีสาน พี่น้อง มันก็ส่ำเป็นบุญล่ะไป พี่น้องเอฟซีอย่าแปลกใจว่าเป็นหยังจั่งมาเป็นเอฟซีสาวน้อย เป็นหยังจั่งฮักเพิ่นหลายแท้ มันเป็นบุญสมพงษ์กันตั๋วพี่น้อง เคยเฮ็ดบุญร่วมชาติ ร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขันตั๋ว เคยอยู่นำกันแต่อดีตชาติติ ชาตินี้ก็เลยได้ฮักได้แพงกันหลาย ก็ฮักกันไปโดนๆ เด้อพี่น้องเด้อ ตามรถตู้ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่น้องเด้อ ตามติดเลย ขอบคุณค่ะ